โรงเรียนบ้านตูมหวาน ตำบลโพนงาม อำเภอคำชี จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ทางโรงเรียนมีการจัดฝึกอบรมเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ เปิดภาคเรียนทางคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานจะมีการประชุมกันวางแผนเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆในทางโรงเรียน ในทุกเช้าครูก็จะอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนในหน้าเสาธง พร้อมทั้งฝึกสอนกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม มีการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ทำความดีเพื่อเป็นตัวอย่างของนักเรียนคนอื่นๆต่อไป ซึ่งทุกเช้าของวันจันทร์จะมีการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำความดี และทุกเช้าก็จะมีการฝึกให้นักเรียนรู้จักการไหว้การสัมมาคารวะก่อนแยกแถวขึ้นชั้นเรียน ก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้งก็จะมีการนั่งสมาธิเพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนได้มีสมาธิในการเรียน ในวันสุดสัปดาห์ก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระต่อกันถึงการนั่งสมาธิ และทางโรงเรียนยังเปิดอบรมเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนประจำ โดยเชิญวิทยากรภายนอกผู้มีความรู้ความสามารถมาอบรมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และก็ส่งนักเรียนเข้าไปอบรมในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โรงเรียนจะพานักเรียนเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมพร้อมกับพัฒนาวัดที่หมู่บ้านใกล้เคียง และโรงเรียนยังเป็นศูนย์สอบนักธรรมของอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร นักเรียนร้อยละแปดสิบสอบได้นักธรรมตรี อันนี้เป็นกิจกรรมบางตัวอย่างของทางโรงเรียนที่จัดเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม กิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนบ้านตูมหวานของจังหวัด